โอ้เฮียแดดออกแล้วว่ะ โอ้ยสวยไปครับทุกคนตั้งแคมป์กันลุย นำเลยพี่พี่ถือนี่ก่อนนะ เอาขาว
ยังยังยังเลย
พอไม่ถือให้ก่อน
นั้น
มันคงกลัวร่วงไปนำเลยพี่ สวยมาก สวย นกอย่างสวย บอกว่าสวยจัด ไปอีกไปอีก โอ้ยอย่างสวย เฮ้ยสวยมาก โอ้ยสวยจัดเลย โอ้โห ไม่นี่ก็สวยแล้วไม่เห็นต้นตาลประกอบก็สวยแล้ว โอ้ยสวยจัด เดี๋ยวก่อนเก็บของก่อนหาขาตั้งกล้อง
โอ้ดับไฟ
ตั้งเลยตั้งเลย เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้อง โอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวจะตายกันไหม
ดูก่อนเอาประมาณนี้ เอามาหมดอะปงเปลอะไรเงี้ย ตอนแรกเขาจะเอาโต๊ะมาแต่มันของมันเยอะเมื่อกี้ผมถือตั้งนานแล้วผมจัดของอ่ะ ถ้าโต๊ะมามันใหญ่เกินอ่ะแบกไม่ไหวอ่ะ ทันพอดี พวกคนหลงเหลือมั้ง บอกตรงนี้มัน ครับเดี๋ยวเรา ก่อไฟกันนะครับ แสงสวยมาก ทีนี้ตอนนี้เวลาหกโมงสิบนาทีนะครับโอ้โหดูดิ คนเนี่ย ฉากนี้อย่างสวย เนี่ยบางคนไม่รู้ชอบมานั่งตอนเย็น มันไม่สวยแล้วตอนเย็นมันต้องหันไปนี่แต่ถ้าจะมานั่งนั่งตอนเช้า ฮะ พาเดินดูครับโอ้โหดูสวยมากสวยไหมครับทุกคน โคตรสวย <laughs> เนี่ยครับแค่เราแบบแค่เราฝืนตัวเองสักนิดหน่อยนะครับช่วงตื่นนอนอ่ะ แป๊บเดียวนะครับ ตื่นมาล้างหน้าอาบน้ำนะครับ แล้ว เราก็จะเจอสิ่งที่มัน สวยงามแบบนี้นะจริงๆนะ บางคนมันยากตอนที่ ที่ตื่นนะครับเพื่อจะมา เจออะไรแบบนี้ครับมันไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเราฝืนตัวเองนิดหน่อยนะ แล้วเรามาเจอแบบนี้นะครับทุกคนดู โอ้ยสวยจัด โอเค <laughs> โอ้หน้าใสเลยเฟี้ยว เราต้องไปถึงแดด เนี่ยมันมีอย่างนี้แหละ
ไหนดูตอนพวกพี่อ่ะ
นี่ครับกับข้าวเราเช้านี้นะครับ มีต้องขุดหลุมอ่ะพี่ ไม่ก็ต้องเป็นอันใหญ่ๆเลยอ่ะถึงจะตีลงอ่ะ ถ้าอันเล็กๆตีมันก็หักปลาย ครับของพร้อมนะครับ <laughs> พี่วิ่งกาแฟหรือเทเด้อน้ำไม่ร้อน ชิวๆไปครับวันนี้ เดี๋ยวผมกาง flysheet ฝั่งนี้ด้วยนะครับบังแดด นี่ครับ flysheet เรากางแล้วนะเรียบร้อย กันร้อนนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันดีกว่า หุงไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มีเนื้อเหลือนะเดี๋ยว หาเนื้อดีๆทำข้าวหน้าเนื้อดีกว่า ไหนๆก็มีซอสมาแล้ว
เรียกรุม เรียกไปดาวเหรอนี่เรียกไปดาวเหรอนี่จะมา
อืม ปกติถ้าเกิดพวกเนื้อแบบไอเนื้อแพงๆอ่ะเราจะ เราจะหุงก่อนนิดหนึ่ง แต่นี้ใส่ไปเลย นี่อะไรวะ
ช่วยญี่ปุ่น
โชยุโชยุใส่ไปครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหุงในนี้เลย ไป ไฟแรงจัด แป๊บหนึ่งดัน เออได้แล้ว นี่ครับเราจะร่องนี้เลย เย้ พอดีร่อง แจ๋วโอเคครับเดี๋ยวมารอดูว่า หมูหรือจ่าครับ <laughs> นี่ก็
เดี๋ยวสีเหลืองหนังอยู่ไหน
กำลังหุงกำลังหุงข้าว กำลังหุงข้าว นี่นะครับอือแจ๋วเลยเนื้อ เฮ้ยโดนไฟไหมเนี่ย
ที่เรางมงมไว้ก่อน
เออ ว่าลมเพราะว่าเย็นทั้งวันอ่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้มันลมอยู่แล้ว
แล้วมันติดน้ำไงพอดีคือมันติดน้ำสองฝั่งเลยเนี่ย
แล้วพัดไอไอเย็นมาเนาะ
ไม่ร้อนหรอก อืม
ขนาดอยู่บนบ้านพัดลมยังเอาไม่อยู่เลย พัดไอร้อนไม่ได้ไอร้อนหมดเลยเนี่ย
ถ้าตอนนี้นั่งที่บ้านร้อนแล้ว
เด็กอยู่เปียกโอ้โหซ้ำกระเดา
อืม
เด็กนะไปอยู่เปียกเปิดพัดลมของ เปิดเบอร์สามไม่ได้นะร้อนจัดต้องเปิดเบอร์หนึ่งให้ลมมันค่อยๆเป่า
สบายตาสุด
ยังใส่บะจุบุเมลนะ
ๆเนี่ยโซโซอยู่อยู่ก็จิ้มเหมือนกินเหมือนเกาหลีไปเลย อ่ะพี่ลงก่อน <laughs> ไป ผมจะได้ถ่ายทัน <laughs> มีอะไรจะได้ถ่ายบลุ้มไม่ต้องเจอหลุมเนาะไอหลุมบลุ้ม <laughs> ครึ่งตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปเอาฟืนกันเฮ้ยพี่มันลึกอ่ะใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยมีหญ้า
หลุมไปนี้หายเบิดเลยเลย โอ้ยเนี่ยครับไปเอาฟืน เฮ้ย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 ทำไมมันลึกอ่ะ โอ้ จริงๆที่อื่นก็มีนะครับฟืนนะแต่ มันไม่ได้ feel นะครับ
โอ้ย เนาะ
ใช่เออ
เริ่มตรงหญ้า ตรงหญ้า
เออนี่นี่นี่
อืมทางจะไม่สวย
อ่ะ
ทางจะไม่สวย
อือ
หลุมควายอ่ะที่ควายนอนอ่ะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหวะ
พี่ลงต้องไปลงนู้นนะมั้ง เฮ้ยโคตรลึกเลย ใช่ไหมเนี่ย มันใกล้แต่เสียนไกล
เดี๋ยวดูยอดหญ้า
น่าจะได้แล้วเนี่ย
ดูยอดหญ้าก่อนนะ ยอดหญ้าก่อนนะ
ตรงนี้เนี่ยพี่ยอดหญ้าอยู่นี่เนี่ย เฮ้ย
เอาละวะ เอาละเว้ยเอาละวะ
เฮ้ยพี่ลึกชิบหาย โอ้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทรงเนี้ย
ข้ามฝั่ง
โหเอาไม่ถึงว่ะตรงนี้เองฟืนอ่ะ นี่ไงพี่เอ้านี่ ทรงฟืนอ่ะพี่จะลงเหรอ เอ้า
จอดเลย
ผม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆน่ารักด้วยเก่งอ่ะ <laughs> ทุเรศไหม <laughs> โอ้ลึกเอาไม่เอาเหรอเอาเอาไปจะโดนหมดเลยเอา เออ เออเออกู ปอร้อนไหม
อาบน้ำกันเลยเฮ้ย
ว่าพี่กิ่งใหญ่นั่นน่ะ จริงๆพี่ปิงถีบทีเดียวล้มหมดทั้งต้นแล้วเนี่ย <laughs> เรามาอยู่ที่แบบนี้นะเราต้องหาทรัพยากรที่มันมีประโยชน์กับเราให้ได้มากที่สุดนะครับ เช่นก้อนหินแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ในการก่อไฟได้นะเนี่ย พี่เป้งเอาก้อนหินไหมก้อนหินเอาไหมโอเคโอ้แบกมาแล้ว โคตรโหด
ปลาขึ้นเต็มเลย
น่าโคตรน่าโดนอ่ะคนละครึ่งไปนุนี่ถือมาด้วยมาละเราไล่ฟืนแล้วครับ ทรัพยากรมีค่าลงไออุ่นโหนี่ครับ เนื้อเราก็กำลังแบบฉ่ำๆเลยนะนี่ครับมาครับ
โอ้กินถ่ายรูปไหมดูใบผมจะไม่ได้โปรย
เอาพอ
ดูใบผมจะได้กินถ่ายรูป
นี่ครับข้าวหน้าเนื้อเฮ้ยยอดอืมมีหมู
เซนวักลาบอน
หมูปิ้ง
แต่เดียว
ยอดเลยครับ บรรยากาศมันได้แล้วมีเนื้อย่างอยู่ตรงนั้นนะยังไม่สุกรอสุกครับ ตอนนี้ก็นั่งชมบรรยากาศชิลๆไปก่อนนะครับเรียบร้อย
เนื้อเผาเนื้อเผา
เนื้อเผาโอ้โหแต่นั่งกินอะไรอยู่
ไม้ไม้มันหักวะ
อืม
ที่ห้าตะได้เติมต่อเนี่ยพัฒนาหมด
นานเกินเออ
นี่
นั่นน่ะไม่มันมันมันหุบไง
นี่มันโอ้มันคนแล้วมันร่วง
ใช่นู่นเรียบร้อยแล้วพี่
แล้วล็อก
นู่นเลยมาเป็นหยังเนาะ
โอ้ได้ได้
หั่นหั่นหน่อยๆก็ได้ผมหั่นบางๆง่ายเคี้ยวง่ายอันนี้ยังใช่ไหมนี่ ปอเอาเนื้อไปตากที่ไหน อ๋อเพชรมัน
ว่าอีกาเอาไปเองอะ
<laughs> นี่แดดเดียวนะครับแดดเดียว ทั้งวันแต่ทั้งวันนะแดดเดียวแต่ทั้งวันนะ <laughs> อยู่นี่แหละ ครับมาเนื้อเผา <laughs> ไหนไหนนี่ก่อน เออ เฮ้ยไอ้เนี่ยพนักงานย่างเนี่ย ยังวะ
อันนั้นยิ่งอันนั้นยิ่งกว่าเผา โอ้ยเอายังไม่ใส่ที่
โอ้โห เออเนี่ยมาอันนี้หั่นได้อยู่ขูดๆได้ได้ ขูดๆหนังออกได้ได้ มันต้องเผางี้เลยแล้วเราค่อยขูด ทุบๆ เราเราชินแต่แบบพริกผงพริกอะไรตลอดใช่ไหมล่ะนะฮะลองกินนี้มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง มับให้ สุดยอด ลมเย็นมาก
ลงทั้งวันเลย ไหนโมติดเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยพี่อันนี้อันนี้ตกลงเราเราอยู่บ้านนอกหรือว่าเราอยู่กลางทะเลวะทำไมลมมันดีขนาดนี้เนี่ย
ทะเล
ฮะ
ก็มีชีวิต
ทะเล ก็มีหัวใจ
ไม่ใช่
ฮะ
ยายดำกินหญ้า
<laughs> เฮ้ยจริงดูดิเหมือนเราอยู่กลางทะเลจริงนะพี่มันลมแบบดูดูผมพี่แบบมันเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเลยนะดูดิ
อ๋อ จะแปลงร่างเป็นร่างสามแล้วเนี่ย
เบจิโต้แล้วนี่
ไอ้บอไปเอาขี้โคลนมา
<laughs>
นี่ทำอย่างนี้อ่ะทำอะไรอย่างนี้
โคตรแจ๋วอ่ะดู
เออนี่ว่ะ
เออเออ
เออว่ะ
เอาไหมล่ะทำให้ไหมล่ะ
เอออย่าแต่ว่าเอา
เซ็ตผมให้
โคตรแข็งอ่ะ
<laughs> อุ้ยจริงดูเหมือนทะเลจริงๆดูดิ เก๊ลมทั้งวันอ่ะ
มันจะตี ตีมาไงไปเหรอ
เออ
อ่ะไม่ได้อ่ะไม่มีบอกโอ้โห
เออ ไม่และข้อดีคืออะไรรู้ไหม เราไม่ต้องเสียเงินค่าที่ค่าอะไรเลยเราแค่แค่ มาเองแล้วเราก็แค่เตรียมเหล้ามาเองกับข้าวมาเองแล้วเรามานั่งชิวๆโดยที่ไม่ต้องเสียค่าที่ค่าอะไรเลยอ่ะแล้วได้บรรยากาศดีๆแบบเนี้ยพี่คิดดูดิ โอ้โหโคตรดีอ่ะ <coughs> แล้วมันช่วงใกล้เครื่องเข้าหน้าหนาวใช่ไหม <coughs> ลมมัน <coughs> ตีอย่างเงี้ย ไปแล้วครับ เขาบอกว่าอากาศมันร้อนนะอยากเล่นน้ำ <laughs> เอาจริงว่ะ
อ้าวกูก็ใส่ถุงเผาทั้งหมดแล้วทั้งนั้น
เออ ผมไม่ลงนะผมไม่ไหวเดี๋ยวรอเย็นๆก่อนค่อยลง ไปแล้วครับเล่นน้ำกันแล้ว <laughs> เอ้า พี่ระวังโทรศัพท์ร่วงอ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวผมนั่งรอที่นี่แหละ <laughs> จริง
อืม
อ่ะ มาอีกแล้วโอ้โหยันเก้ หลอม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 สองตัวแล้วครับแหมบอกแล้ว
มันเจ๋
ของเท
ทำทำทำ
ของเท ไซส์สวยด้วยปลาฉลาดครับปลาฉลาดปลาฉลาด เย็ด เอาเรื่องว่ะ โดยแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วบ่
เอาแล้ว มาอีกแล้วสามัตัวหลอมหลอมครับน้อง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 หลอมหลอมอือไม่ยังเยอะเลย
สามตัวคร บ เงี้ยวเงี้ยว
เพิ่งติดด้วยนี่ดูดิไม่กลืนเลยจะหลุดปากแล้วนี่ ดูอ่ะ พอพอพอเดี๋ยวก่อนพอจะดึง
ดีว่ะ
ฮะ อือ เฮ้หลอมหลอม นะครับตอนนี้เราก็เก็บของหมดแล้วนะครับเรา จะกลับกันแล้วตอนนี้ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เรามากันตั้งแต่ตีห้าเนาะ
อ่าทีแรกเราจะมาจะมากี่โมงอะ
ตีห้าไงอุ้ย
ไม่เราจะกลับบ้านกี่โมงอะ
อุ้ย อะไรวะนั่นน่ะอุ้ย น่ารัก
แล้วฉัน
ไปดีกว่าเดี๋ยวเรากลับแล้วนะครับตอนนี้เย็นมากแล้วไปครับพวกเรากลับบ้านกันครับผม
รอ
ถึงเวลา งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนาะไปครับ อ่ะน้ำ